สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คน วันพุธก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แต่ว่าถ้าท่านไม่ชอบให้ดูตัวเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่สามก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่สามใจให้เด่นอยู่ที่แปดและเจ็ด มาสอง ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เด่นมาแปด เข้าคู่แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด มาตกกลับค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาเลขแปด เลขสามหลุดนะคะทุกท่านค่ะ มือเข่าก็มี มือหลุดก็มีพี่น้องคะต้องทำใจให้ได้ถึงจะตามต่อกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันที่สี่จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะคะทุกคนค่ะใจได้เด่นอยู่ที่เก้าและแปดนะคะทุกคนเก้านะคะทุกคนค่ะเก้าสองสองเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสี่สี่เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แปดเก้าเก้าแปด แปดสองสองแปด แปดสี่สี่แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้ เก้าแปดแปดเก้า แปดเก้าเก้าแปด คู่ที่ชอบหนึ่งคู่ใจมักแปดสี่สี่แปด พี่น้องมักตามใจได้บ่มักบ่ชอบผ่านใดค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมนะคะ เหลือสี่คู่นะคะพี่น้อง บางมือก็เข้าบางมือก็หลุดพี่น้องคะบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือพิจารณาดูดีๆนะคะ พี่น้องคะบางมือก็เราก็ไม่สามารถทราบได้อีกนั่นแหละค่ะทุกคนว่าวันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุด เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่สี่กับเก้าทุกคนค่ะวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันว่าท่านจะชอบหรือไม่ตัวเด่นอยู่ที่เก้าและแปด เด่นประจำวันสี่และเก้าเป็นเก้าสี่สี่เก้าติดได้เด่นประจำวันเก้าเก้านะคะเก้าเก้าไม่ได้จับให้ชอบอยู่ตรงนี้ได้นะคะทุกคนเก้าเก้าเนาะพี่น้อง แปดนะคะแปดสี่สี่แปดแปดเก้าเก้าแปดจับให้ทั้งสองคู่นะคะ ทุกคนค่ะก็แล้วแต่ความมักความชอบเนาะพี่น้องมีมือเข้ากับมีมือหลุดคือจังหวะนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีค่ะโชคๆกันมานกันทุกผู้ทุกคน เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ